สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษ โดย อาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سلام الله عليكم ورحمته وبركاته ครับท่านพี่น้องผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ก็จะมาบอกกล่าวพี่น้องอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ ไถ่ถอน ความรู้สึกที่ไม่ดีไม่ดีเคยบอกกล่าวพี่น้องไปแล้วครับว่าหลายคนอาจจะติดนิสัยเคยมาตั้งแต่เดิมเกี่ยวกับเรื่องลางเรื่องลางร้ายเรื่องโชคร้ายถือจาก สิ่งบอกเหตุนกเป็นสัตว์เป็นอื่นๆนะครับ จะกำจัดเรื่องนี้ไว้อย่างได้อย่างไรนะครับท่านนบีได้สอนเอาไว้แน่นอนมีอยู่แล้วนะครับ เช่นดุอาที่เคยบอกไปแล้วเมื่อแต่งงานเมื่อซื้อรถเมื่อซื้อพาหนะหรือซื้อบ้านนะครับก็ให้อ่านดุอาก่อนที่จะ อยู่อาศัยก่อนที่จะครอบครองเป็นรถก็ให้จับที่หน้ารถและขอดุอาเป็นเจ้าสาวก็จับที่ขม่อมเป็นสัตว์ก็จับที่สะพายหรือที่หน้าของมันนะครับก็กล่าวว่าอัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะมินคอยริฮาวะคอยริมาฟีฮาวะคอยริมาญะบัลตะฮาอะลัยฮิวะอูซุบิกะมินชัรริฮาวะชัรริมาฟีฮาวะชัรริมาญะบัลตะฮาอะลัยฮิทีนี้ ในความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่บอกว่าอาจจะเป็นลางร้ายนี่ พอเห็นแล้วมันรู้สึกตังหงิดตะกิดในใจนะครับเหมือนกับเราจะเดินทางพอจะออกเดินทางขึ้นรถรถยางแบนแต่แต่พูดแบบชาวบ้านเอ๊ะวันนี้ลางไม่ดีไม่ไปละ ทำอย่างไรจะไปหรือไม่ไปถ้าเป็นอย่างนี้ต้องรีบไปครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดชิริกในความเชื่อเกี่ยวกับลางร้ายขึ้น แล้วก็ให้กล่าวดุอากับฟารอห์ดังกล่าวนะครับ ดุอานั้นว่ายังไงครับ อัลลอฮุมมะ ลายะตีบิลฮะซะนาติโอ้อัลลอฮ์ไม่มีใครนำมาซึ่งความดีได้อิลลาอันตะนอกจากพระองค์ท่านเท่านั้น วะลายัดฟะอุสซัยอาตไม่มีใคร ปกป้องความชั่วได้อิลลาอันนอกจากพระองค์ท่านเท่านั้นวะลาฮาวละวะลากูวะตะอิลลาบิกไม่มีพลังอำนาจใดนอกจากที่พระองค์เท่านั้น ดุอานี้จะทำให้หมดความไขว้เขวนั้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นซอฮาบะห์ถามท่านนบีเลยว่ามามินนาอิลลา เนื่องจาก เอ่อเป็นยุคที่ยังเพิ่งล้างมือมาใหม่ๆเป็นยุคที่ยังใกล้ต่อการทำชิริกการกูฟรก็เมื่อเกิดอันใดขึ้นก็ย่อมนึก นอกย่อมระแวง ย่อม คลางแคลงในหัวใจวิธีที่จะทำให้หมดไปก็คือดูอาต้นนี้แหละครับจำให้ดีนะครับอัลลอฮุมมะ อินนี อัสอะลุกะ อัลลอฮุมมะ ลา ยะตี บิลฮะซะนาติอิลลาอันตะ อัลลอฮุมมะ ลายะตีบิลฮะซะนาติอิลลาอันตะโอ้อัลลอฮ์ ไม่มี ใครนำความดีมาได้ นอกจากพระองค์ท่านเท่านั้น วะลายัตฟะอุสซัยยิอาตอิลลาอันต์ ไม่มีใครที่จะไปกันความชั่วไม่ให้เกิดได้นอกจากพระองค์เท่านั้นวะลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิกเห็นไหมครับ มีบอกอยู่อย่างนี้โดยตลอดเหมือนกับเราจะออกจากบ้านเมื่อเกิดเหตุการณ์ทำให้ไขว่ก็ไขว้เขวก็บิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์อัลลอฮุมมะลายะตีบิลฮะซะนาติอิลลาอันตะวะลายัตฟะอุสซัยยิอาติอิลลาอันตวะลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิก มันไม่มีนกหรือไม่มีอะไรที่จะมากำหนดดีกำหนดชั่วนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นนะครับเมื่อเราจัดแจงก็เป็นไปตามนั้นเมื่อเราไม่ทรงจัดแจงก็ไม่เป็นตามนั้นแต่เรานึกไปโยงอยู่กับสิ่งต่างๆระแวงระไวว่ามันจะมาทำให้เกิดนั่นให้เป็นนี่ให้อย่างโน้นอย่างนี้ไปมันไม่มีนะครับลิลลาฮิตะอาลาตะวักกัลต่ออัลลอฮ์และทำในสิ่งที่ดีที่สุดไม่ประมาทไม่เลินเล่อไม่ดูถูกเหยียบหยามบางสิ่งบางอย่างนะครับอ่าเหมือนกับว่าไม่เชื่อแล้วอย่าลบหลู่เราไม่ได้เคารพแต่ก็ไม่ได้ไปตำหนิเหยียบย่ำเราก็ผ่านไปเราก็ไปนะครับตามปกติของเราไปก็จะพ้นจากเรื่องของการเชื่อลางดีลางร้ายเชื่อลางร้ายนะครับแต่ถ้ามันมีอยู่บ้างในใจที่ยังทำให้แกว่งไขว้เขวก็บอกอย่างที่ว่านะครับอัลลอฮุมมะลายะตีบิลฮะซะนาตอิลลาอันตวะลายัตฟะอุสซัยยิอาตอิลลาอันตวะลาฮาวละวะลากูวะตะอิลลาบิก สิ่งที่พระองค์ จัดแจงนั้นเกิดขึ้นเสมอและไม่ได้จัดแจงก็ย่อมไม่เกิดนะครับไม่ใช่ไปมัดอยู่กับ สิ่งบอกลางเหล่านั้นเหมือนกับที่บางคนหรือใน ยุคยาฮิลียะห์เชื่อกันนะครับบางคนถึงกับทำตะกรุดทำ อาซิมัตทำอะไรตรงนี้อะไรมาให้เป็นชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งจะมาจะนำมาซึ่งพิษภัยและก็โทษอันร้ายแรงเสียโดยซ้ำไปนะครับเพราะโทษของชิริกนั้นจะไม่ได้เข้าสวรรค์จนกว่าว่าจะเลิกโดยสิ้นเชิงก่อนที่จะจบชีวิตลงไปนะครับ หวังว่า คงจะได้ทำการรักษาเยียวยาทางด้านหัวใจให้มุ่งมั่นอยู่ที่อัลลอฮ์รักษาความประพฤติให้แน่วแน่อยู่กับเส้นทางของศาสนาที่เป็นความเชื่ออันถูกต้องนะครับเพราะเรื่องเหล่านี้มันมีมาต่างๆมากมายและความชั่วอัลลอฮ์ก็ได้สร้างไว้ความดีอัลลอฮ์ก็ได้สร้างไว้เหมือนกับที่ได้ทรงใช้ให้เราขอความคุ้มครองในมุอาวะซะตัยนี่ในซูเราะห์ อัลอะลัก กุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลัก มินชัรริมาคอลักเห็นไหมครับขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจาก ต่ออัลลอฮ์ผู้เป็นเจ้าแห่ง ความมืดนะครับ กุลอูซุบิร็อบบิลฟะลักมินชัรริมาคอลัก ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่ได้สูกสร้างไว้บางสิ่งบางอย่างสร้างมามีแต่ความชั่วร้ายก็เป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์ที่จะสร้างมาอย่างนั้นเพื่อที่จะได้ทรงทดสอบทดลองบางอย่างกับสิ่งที่อัลลอฮ์ได้สร้างมานะครับมินชัรริกอซิกินอิซาวะกอบจากความมืดนะครับให้พ้นจากความชั่วร้ายที่มันมากับความมืดความมืดนั้นเป็นสิ่งน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นเรานั้นบางทีเรากลัวความมืด แล้วก็บอกว่ากลัวนั่นกลัวนี่ไม่ใช่แล้วครับกลัวความมืดนั้นความทำความมืดให้เป็นสว่างซะก็จะพ้นจากความกลัวนะครับ แล้วก็ให้ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์นะครับอะอูซุบิร็อบบิลฟะลักมินชัรริมาคอลักวะมินชัรริกอซิกินอิซาวะกับ วะมินชัรรินนัฟฟาซาติฟิลอุกัด ข้อนี้ก็เป็นเครื่องยืนยัน มีอยู่จริงว่าเรื่องไสยศาสตร์ขุนใจ ความชั่วร้ายต่างๆนี้ถูกทำให้มีขึ้นแต่มันไม่ได้มีบทบาทในตัวของมันเองเสมอไปนะครับจะมีบทบาทก็ต่อเมื่ออัลลอฮ์อนุญาตให้มันมีบทบาทมีพิษมีภัยขึ้นมากับคนบางคนคนบางพวกนะครับเพื่อเป็นการทดสอบเพื่อเป็นการ อิบติละสำหรับคนคนนั้นนะครับ ชัรรินฟาซาติฟิลอุกัดวะมินชัรริฮาซิดินอิซาฮาซัดขอความคุ้มครองให้พ้นจาก โรคร้ายของความอิจฉาริษยานี่มีแน่นอนครับอิจฉาของคนนั้นคนที่ มีความอิจฉานั้นการอิจฉามีอยู่สองอย่างนะครับ อิจฉา ที่เป็นสิ่งชั่วทำให้ความดีหมดเหมือนกับไฟที่มันกินฟืนนะครับ อันนี้ก็อิจฉาตาร้อนนะครับเห็นใครได้ดีก็กินไม่ได้นอนไม่หลับอยากจะให้เขาล่มจมวอดวายไปนี่เป็นอิจฉาที่เป็นพิษเป็นภัยทั้งผู้ที่อิจฉาและก็อาจจะไปมีผลกระทบกับผู้ที่ถูกอิจฉาก็ขอความคุ้มครองด้วยกับซูเราะห์นี้นะครับกุลอูซุบิร็อบบิลฟะลักมินชัรริมาคอลักวะมินชัรริกอซิกินอิซาวะกับวะมินชัรรินนัฟฟาซาติฟิลอุกัดวะมินชัรริฮาซิดินอิซาฮะซัดวะมินชัรริฮาซิดินอิซาฮะซัดวะมินชัรริฮาซิดินอิซาฮะซัดซ้ำอยู่เรื่อยๆหลายๆครั้งอายะห์นี้นะครับ ซึ่งขอให้อัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองให้พ้นนะครับแล้วก็ยังมีอีกนะครับจากสิ่งชั่วที่ได้ถูกให้มีขึ้นแล้วก็อย่าได้ถือว่าเราจะไม่โดนเราจะไม่พานพบถ้าไปโดนเข้าแล้วมันก็จะต้องหาวิธีรักษาแล้วก็ก่อนจะโดนก็ควรจะขอความคุ้มครองเสียก่อนนะครับจากอีกสุเราะห์หนึ่งก็คือสุเราะตุนนาสกุลอาอูซุบิร็อบบินนาสมะลิกินนาสอิลาฮินนาส มินชัรริลวัสวาซิลคอนนาสขออัลลอฮ์นะครับขอความคุ้มครองด้วยกับ พระผู้อภิบาลแห่งมนุษย์ร็อบบินนาสก็คืออัลลอฮ์ ผู้คุ้มครองปกป้องมนุษย์ทั้งมวลทั้งโลกนะครับ อาลามีนกุลอูซุบินนาสมะลิกินนาสเป็นผู้ คุ้มครองปกป้องมาลิก นะครับ อิลาฮินนาสเป็นที่เคารพกราบไหว้ของหมู่มนุษย์นะครับก็เป็นอิลาห์นะครับเพราะฉะนั้น ร็อบมาลิกอิลาห์ก็คืออัลลอฮ์ทั้งหมดนะครับร็อบก็คือทำหน้าที่ เลี้ยงดู เอื้ออำนวยความสงบสุข มาลิกินนาสทรงควบคุม กำเอามวลมนุษย์ทั้งหมดเอาไว้ในอำนาจนะครับ อิลาฮินนาสเป็นที่เคารพบูชาของมวลมนุษย์นะครับ สามประการนี้สำคัญทั้งหมดนะครับก็ให้พ้นจาก มินชัรริลวัสวาซิลคอนนาส ความเลวร้ายของวัสวาสสิ่งรบกวนจิตใจมนุษย์ มนุษย์นั้นถูกรบกวนทางจิตใจมากนะครับทำให้เสียสมาธิทำให้วอกแวกทำให้ฟุ้งซ่านทำให้เตลิดเปิดเปิงนะครับก็ขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ให้พ้นจากจิตใจที่มีสภาพเช่นนั้นที่ถูกรบกวนอย่างนั้นมิน ซัรริลวัสวาซิลคอนนาสมินัลจินนะติวันนาสก็ตกลงผู้ที่จะมาทำจิตทำร้ายจิตใจของคนในสองพวก จากจินซึ่งเรามองไม่เห็นสิงสู่ได้ตลอดเวลาแล้วก็หมู่มนุษย์นี่อาจจะอยู่ห่างๆอยู่ใกล้ๆนะครับถ้าพวกนี้มี มาดร้ายแล้วก็จะออกอาการนะครับบางครั้งก็เป็นผลกับคนที่ขวัญอ่อนคนที่ ไม่อยู่ในสภาวะจิตที่แข็งแรงพอก็จะโดนเข้านะครับท่านก็ขอคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการอ่านสองสุเราะห์นี้เรื่อยๆนะครับยามเช้ายามเย็นหลังละหมาดอย่าได้เพิกเฉยแล้วก็มองข้ามนะครับกุลอูซุบิร็อบบินนาสสุดท้ายนะครับมาลิกินนาสอิลาฮินนาสมินชัรริลวัสวาซิลคอนนาสซ้ำอยู่เรื่อยมินชัรริลวัสวาซิลคอนนาสมินชัรริลวัสวาซิลคอนนาสมินัลจินนะติวันนาสมินัลจินนะติวันนาสมินัลจินนะติวันนาสด้วยความเด็ดเดี่ยวนะครับก็เชื่อแน่ว่าสิ่งต่างเหล่าต่างเหล่านี้จะคุ้มครองและก็รักษาให้ฝืนหายได้เพราะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนั้นได้เคยโดนมาแล้วนะครับจากยะฮูดีที่ทำของใส่นะครับท่านก็โดนมาเพราะไปอาบน้ำตรงนั้นเข้า แล้วก็อัลลอฮ์ได้ทรงกรุณานะครับส่งมลากัตสองท่านมารักษาด้วยกับการอ่านสองสุเราะห์นี้ท่านก็หายเป็นปลิดทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาอย่างนี้ก็ต้องอาศัยเรื่องรักษาอย่างนี้นะครับเพราะเป็นเรื่องที่จะตรวจสอบทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์คงจะมองไม่เห็นนะครับก็ยกเว้นที่ผู้มีความรู้ในเรื่องอย่างนี้บ้างก็อ่านแล้วก็ พยายามด้วยจิตใจที่หนักแน่นเพราะยานั้นจะมีคุณภาพก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่ถูกรักษาด้วยนะครับดุอาที่จะขลังการขอที่จะมีน้ำหนักก็ขึ้นอยู่กับจิตใจที่มุ่งมั่นแล้วก็ปราศจากความลังเลหรือความไม่แน่ใจนะครับมุ่งมั่นอย่างเดียวว่าแน่นอนอัลลอฮ์ทรงให้คำของอัลลอฮ์นั้นลายะดุรุ มาอิสมิชัยอุมฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมา ไม่มีสิ่งใดที่จะมาทำอันตรายได้โดยที่มีพระนามหรืออายะห์ของอัลลอฮ์อยู่นะครับไม่ว่าจะในฟากฟ้าและผืนแผ่นดินนะครับลายะดุรุมาอิสมิฮิชัยอุน ฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมาอะอูซุบิกุดรติฮิ ขอความคุ้มครองด้วยกับอำนาจของพระองค์พลังของพระองค์ นะครับ ดังนั้น สิ่งที่เป็นดุอานี่บางทีเรามองข้ามนะครับก็ไปพึ่งหาอื่นๆจากนั้น เดี๋ยวนี้จึงมีแพทย์ทางเลือกนะครับตามโรงพยาบาลก็ให้โอกาสนะครับไปตรวจสอบแล้วไปเอ็กซเรย์แล้วไปฉายแสงแล้วก็ยังไม่พบโรคก็เลยให้ใช้ แพทย์ทางเลือกก็คือการขอดุอาทำการรุกยะห์ขอดุอาด้วยกับหลักการของอิสลามด้วยกับอัลกุรอานด้วยกับ พระนามของอัลลอฮ์ด้วยกับถ้อยคำของอัลลอฮ์อะอูซุบิกะลิมะติลลาฮิตตามาตมินชัรริมาคอลักขอความคุ้มครองด้วยกับพจนาถหรือคำบัญชาของอัลลอฮ์ให้พ้นจาก ทุกสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายที่มีขึ้นอยู่บนภาคพื้นดินนี้ก็ขออย่างนั้นโดยเฉพาะเวลาท่านจะหลับจะนอนนะครับก็ให้ขอดุอา แล้วก็ทุกเวลาละหมาด จำกัด อย่างยิ่งโดยเฉพาะซุบฮีแล้วก็มักริบเพราะเวลาซุบฮีเนี่ยเป็นยามเช้าที่รุ่งอรุณเปิด แสงสว่างให้ทุกชีวิตตื่นขึ้นและยามจะหลับจะนอนในความมืดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมากับความมืดสิ่งที่ไม่ดีก็จะมากับความมืดจึงขอความคุ้มครองให้พ้นจากภัยของความมืดสิ่งที่เลวร้ายที่แฝงมากับความมืดก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะครับมันก็จะไม่มาแพร่ผลาญเราได้พยายามในสิ่งที่เป็นหลักการของอิสลามนี้ให้ดีที่สุดให้แข็งแรงที่สุดมั่นใจที่สุดมันก็จะขลังสำหรับท่านเพราะไม่มีสิ่งใดที่จะเทียบเท่าคำของอัลลอฮ์หลักการของอัลลอฮ์และผู้ศรัทธาในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้ามันเกิดก็อย่าได้ไปไขว้เขวหรือลังเลนะครับถือว่าเป็นการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ทรงทดสอบพระองค์จะทรงทดสอบใครก็ได้เสมอนะครับและคนที่ยิ่งอีมานสูงก็ยิ่งทดสอบมากนะครับอินนะอิซอมัลญะซาอิมะอิซอมิลบาลายุมตะฮนุลมัรอะลากอดริดีนิบุคคลนั้นจะถูกทดสอบตามขนาดของการนับถือศาสนาของเขานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนบอกเล่าสำหรับในวันนี้นะครับก็คงจะต้องจบ คำกล่าวตรงนี้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air